ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะก็วันนี้
นะแล้วก็ใส่อันนี้แล้วในนี้
วันนี้นะ
พี่ณ
ครับ
คะ
วัฒน์ก็นำ
นั่นแหละก็ใส่
สินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่ณวัฒน์
อนาคตจะเปิดโรงงานครับ
มาแจก YouTube นะคะ
เดี๋ยวเราก็จะรับจ้าง
เปิดโรงงานสว
เราก็ได้ เออเราก็ได้ไป
ไหนล่ะผู้ใหญ่กันเองแล้วล่ะ
เอ้า
ทำงาน
โอ้โหยังยืดหล่นหัวเลย
ยูทูบจะขอรับเหมาอยู่ที่บ้านไร่จะประกอบวันนี้นะ ยังไม่ได้ว่างงาน
หันมาทางนี้จะได้เห็นนะตัวเอง
ครับแล้วเราจะโชว์นะครับเดี๋ยวเราจะแจก
แจกแบบนี้เหรอแบบนี้ใช่ไหม
ตามรายชื่อนะครับ ครับเอานี้ใส่นี้อันนึงฟอยใช่ครับ
ไม่แจกแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ
มันจะได้สวยงามขึ้นใช่ไหม เอาฟอยเอกสาร เนี่ยใส่ซอง
อันนี้ฟอยเอกสารค่ะ
ใส่ด้วยโอ้
นี้ใส่ในถุง
อ้าว
อ่าแล้วใส่ทีหลังไม่เป็นไร
ใส่ในโน้ตใส่ในโน้ต
ไม่ใส่ในนั่นใช่ไหมพี่
นะครับใส่ในโน้ตไปอัน
อ๋อนะ
อ๋อ
นึงเพราะว่าจะได้ไปอ่านดู ไม่ต้องถามบอกมันกินเพื่ออะไรอะไรพวกนี้มันจะ
ใส่อันเดียวนั่นแหละมันจะไม่นั่น
นั่นสบายเลยนั่นแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
หัวเข่ากระดูกปวดข้อบาไหล่ปวดหลังปวดเอว
โอ้ถ้ารันระบาดนี่ป้าไทยบ้านล่วงหน้าเลยนะ
ไอ้ยะป้าที่บ้านเร็วแท้
โอ้เร็วจริงเลยป้าไทยบ้านเนี่ย
โอ้ยได้ที่หนึ่งแล้วนี่เขาเคยทำงานโรงงานผู้เอ้ย
โอ้ยปูโอ้ยโอ้ย ปูโอ้ยหิบมา
เอา
โรงงานผลิตวางแจกอะไรประมาณนั้นเลย
ฮะ
เอากล้องมาจับย่าที่หน่อย
ก็ไปเกิดมาจะไปเสียงไปจอบแต่สภาพจะมี
ญาติกัน
นี่นี่จับนี่ย่าจำไว้นี่นี่นี่ล้างก่อน
คลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อน YouTube ของเราสองท่านที่ถูกรางวัลนะครับผม
นี่ก่อน อ่ะ
ค่ะ
แอร์แฟมิลี่กับป้าไทยบ้านนะฮะ
ว้า
เย้
สงสัยเราจะได้ให้
เย็นนี้เขาจะเลี้ยงหมูกระทะ10 ชุด
โอ
ไม่ใช่เหรอ
้
ไม่ใช่เลย
แม่จะกินของเสือนี่แหละผิดชุด
เออจะกินเสือนี่แหละ
ไปอยู่แมลง
พี่ พี่ พี่พี่
เก่าผมแล้ว
พี่หนูจะโชว์เลยพี่
คิดไปยังไง
เขาเสืองบมื้อเย็นแล้วไง
ช่วยกันนะครับ
ไม่กินข้าวมื้อเย็นแล้ว
นี่มันแสดงถึงความสามัคคี
กินแล้วเนาะมื้อเย็น
ใช่ค่ะ
งบแล้ว
อ่ะ
เพิ่นไม่กินนะคะมื้อเย็นเสือวะนะ
เราไม่กินแล้วมันด้วยการนี่แหละ ค่อยผิดกฎกับเขาวันหนึ่ง
หรอ
แล้วก็เป็นเพื่อนแม่พี
เดี๋ยวทำยังไงคะพนักงานมาใหม่ค่ะ
นี่เด้นี่ภาพตัวนี้ไป
แต่วันนี้ก็จะไม่ผิดกฎ
พับตัวนี้ลงไป
แล้วก็อันนี้
แล้ว
แล้วมานี้
แล้วยัดห้องหูนี่เลย
ยัดทั้งหูนี่
เออ
ทำเนี้ยเหรอ
ดูก่อนดู
ไม่เหมือนประเทศบ้านทำไมเข้าเรียน
อ๋อ โอเคเริ่มแล้ว
ทำนี้มันเป็นระเบียบก่อนแล้วก็ยัดปึ๊บ
อยากได้เป็นระเบียบก่อน
เออ
ยัดไปเลยไอ้
ไม่เป็น
ไป
เออยัด
ระเบียบ
เลยบอก
เลย
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เออ
เออ
ได้แล้ว
โอ้ยไม่ต้องยานมันเสียมันหักเนาะ
ยัดตรงนี้เหรอ ฮะ
ไม่ต้องยาน
เออยัดยัดยัด
มันเขายันแต่มันบู
มันแตกอยู่แล้ว
ทำงี้
เออ นี่น่าแก
ทำงี้
อะไรนะถูกแล้วถูกแล้ว
ถึงยัดแดกลง
งี้แล้ว
ครับ
ไปเลยย่า
ก็อย่างนี้
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ต้องแล้วเขาย่ามันหักนะ
นี่
ไม่ต้องแย่งมันหักเลยเฮ
นี่
ย่าไทยบ้านบอกว่าแดกลงไปเลย
านี่แหละเป็นคนได้อะ
เออ
ลงไปเลยถูกแล้ว
แย่ลงไปแบบไม่ต้องทะนุถนอม
ไม่ต้องกลัวมันหักอะนะ
ปึ๊บเลย
สองแล้วไป
ไม่ต้องทะนุถนอม
ดูแล้วเพราะนั้นใส่เขามันกดทับกันเอง
อ๋อ
ไป
อะไรเนาะ
แต่ว่าต้องเอาฝั่งนี้เข้าก่อนนะเอา
อ้าวจับเวลาแข่งเวลา
เนี่ย
นั่นแหละ
ไม่ได้
นั่นแหละ
นี่แหละยูทูบเบอร์แล้วเนาะมีงานทำหลายอย่าง
กว่าจะถึงบางอ้อ
ขนาดคนไทยก็บอกว่าบางโอ้บางโอ้คืออะไร ชื่นมืดชื่นมืดคืออะไร
นี่แหละแล้ววิธีการเราจะได้รู้วิธีการ
ไปนั่งก่อน ว่าเฮ้ยพ่อมันนี่ก็ไม่ได้อันห้ามนะ
กินไม่อันนั้นอะไรวะเสือห้องย่านะหอดแล้ว
เสือหงยาหอนแล้วหอนแล้วพันแห้ง
หอดแล้วหอดแล้วเสือ
ลองค่อยฮอดยัง
จะเพิ่งลุกมาหอนแล้วก็
ลุกไปลงก่อน
เอามาโหลดอยู่ตรงนี้นี่
เอาใส่ด้วยใส่ด้วยครับ
ว่าแล้ว
แล้วตั้งโชว์
เอาเอ็นตั้งโชว์อะ
เอามาตั้งโซ่แล้วเขายังเอา
ใส่แล้วนี่เขาใส่แล้วนี่
เสือเสือเสือ
โอ้
แอนใส่แล้ว
เกือบได้กล่องเปล่าแล้วพี่
เออ
โอ้แอนใส่แล้วพี่
ก็ไม่ได้อาหารเนาะ
โอ้แม่พี
ก็ไม่ได้มีกล่องแกะนะ
่
ไม่นั่นแหละของฉันนั่นแหละอะไร
มีลงจะ
ไม่เห็นเลยมองไม่เห็นแน่
เอามันก็ไม่ได้กล่องเปล่า
อ๋อ
มันจะทับ
พอดี
จ้าจ้า
ไปพอดี มันจะทับแล้วมันจะแน่นเลย
แค่กันไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวมันหมด
ไม่ได้
เออก็นั่นแหละจำได้วันนี้เราจะไม่กลัวมันหักเพราะเราจะรอมันอยู่
ดูของก็
อ้าวเล่นสนุกกันเชียว
แม่
โอ้โหเป็นชายทะเลเลยนะ ชายทะเล
แป๊บเดียวเนาะเฮ้ยเนาะ จะเอาคลิปแจกอีกไหมย่ามันจะเต็มก่อนไหน
เต็มแล้ว11 นาทีแล้ว
ยาวยาวๆไปเลยยา
ลงที่เหนียวมันหนู
ยาวเลย
พี่เหนียวมันไลฟ์สดอยู่ แล้วมันก็ถ้านั้นก็จะเป็นที่ปกติใช่ไหม เสียงของเสือมันค่อยลง
ลืมมันก็ลืมไปเลย ลืมว่ะ
โอ้ยมันถูกอดเลยแหละ
เนี่ยเมียยากกินเลยตอนนั้น
พี่มี่ก็มันได้หกมือหกคอยังอย่างมันคือไม่เคยลง
เครื่องวัดแล้วเขาเลย
มันโรงงานเลย
เหมือนโรงงานอะไรเนี่ยทำโรงงานประกอบ
เออ
ลงมาสิ
โรงงานผลิต
จริง จริงนะมันเหมือนบรรยากาศเลยนะ
เราไว้ให้พวกเราเหรอลุงพันธุ์นี้
ประมาณนี้คือคน ของรัฐบาล มัน
อันนี้แกะแล้วก็ได้นะ
มันจะพอดีใช่ไหม
เอาที่แกะออก
ประมาณที่แกะนะคะ
แกเอามาเผื่อด้วยนะ
แต่มันพอ
เอามาเปิดด้วย
เอาพนักงานใหม่ให้เขาฝึก
โรงงาน
นี่พนักงานใหม่
ที่จะประดุก
ไม่เดี๋ยวเราจะนับของเราว่าเราอะใส่ได้กี่กบ
ไม่ได้นับแล้วใครปุ่นกันหมดแล้ว
ไม่ตรงนู้นคุณพี่
สี่กระปุกอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นไม่เข้ากัน
สี่กระปุกอ่ะ
ของใคร
เนาะ
สี่กระปุกครับ
ค่อย
แล้วเข้าเลยเลย
แยกแล้วเดี๋ยว ไม่ทำเสือเลยเหรอ
มัน ไม่ได้หรอกมัน
ก็ใส่นี่
เพิ่มไป
ประมาณ
เพื่อจะไปเลย
มีข้าว
เออ
ไม่ได้
เดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้มีกระปุกนี้ก็ นี่เลยนะ เนาะ
ได้อะไรพี่
จะให้แบบเรียกนะแต่แยกๆเอาถุงแล้วเราเป็นโล ได้อยู่ว่าข้าวเหนียว
ได้
เออข้าวโคตร
เราก็พูดมาเถอะ
ว่า
เขาไปโซน
มันจะได้20 ถุงรวมแล้ว
เขาพาสามสี่หนุ่มไปโซน
บอก
อะไรพี่เขาจะหาคิดโซน
กระปุกนี้
เนี่ยเขาเดี๋ยวก็มันมีพ่อย่ำแล้วเนาะคนหลาย คนแรกมาแจกแล้วโรงงาน
เนาะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้ว
ด่าผู้ขับก่อนที่
โรงงานดูโรงงานจะแบบนี้บอก
โรงงานก็อย่างนี้แหละ ฮะ โรงงานก็อย่างนี้แหละเวลานั้นเราก็คุย
เออยุ่งอย่างนี้แหละ
นี่บอกเคยพ่อทำอยู่แล้วเนาะ
เออ
มือก็ทำไปปากก็คุยกันไป
เวลามีอะไรก็แอบกินใต้โต๊ะ
เมากัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเอ้ยไปทางบ้านเลย
เหรอ
มามอยมามอยบอก
เอ้ยเอาเนี่ย
เออมีอะไรก็แอบกินใต้โต๊ะกัน
เหรอ เหรอ ไม่ใช่งานเลย
เออแอบกินแล้วแซ่บมากจริง
แอบคุยโทรศัพท์ลุงคิดอีกบอกลุงคิดให้ยูทูบเบอร์
แอบกิน เออ
หมดแล้ว
เออ
17โอ้โหเราได้ 17
เอาใบนั้นใส่พร้อมเออ
เสื้อก็ทอแต่เสื้อทองหาแล้ว
เอาใส่สี่ใช่ไหม
แล้วใส่บัวชัวไปด้วย
โบโซ่มา
บัวชัวมา
นะแผนกละเอ็ดถุงเถอะ
เป็นมาเลยเป็นไปเลย
เอาไปเด็กบัวชัวมาไหนไหนบัวชัวอยู่ซิเด้อ
แผนกใส่ถุงอันนี้นะ นี่เรียกโบโซ่ก็เอา
เออเป็น
อ่ะ
นี่บอกไม่
ไปเลยเออเออ
นี่ก็เอาโบโซ่จ้านะ นั่นแหละ ผลสำเร็จแล้วเด้นี่คือระวันก็ขายงาดำ
อืม
เดี๋ยวได้สินค้าเป็นของตัวเองล่ะ
อืมเสือบอกว่าย่าเอ้ยเราหุ้นส่วนอะไรดี
เราจะขายอะไรลีเราไม่มีคนเมาให้เรามันบอก
ขายเสียงอะไรสิเจ้า
ขายเสียง ขอทางนี้อีกกระปุกหนึ่ง เออมันจะครบได้ สองพอดีอ่ะแม่พีใส่โบชัวอ่ะนี่นี่
เสื้อถุงก็ไหวจนบ่เคยญาติเดี๋ยวสีบ่เอา
มีอีกไหม
เดี๋ยวเขาเทไป
หมดแล้ว เอามาแพ็คใหม่พี่หมดหรือยัง
หมดแล้วครับ ไม่ได้เอามาแค่นี้
เออถ้ามันหลังก็เอามาถ้าว่าง
โบชัว มาช่วย
จะใส่ให้
ไม่ต้องมัดก็ได้เนาะเพราะว่าแจกนี้มันจะนี้
เอาเครื่องมัดเหรอ
ไม่ต้องมาเอาแบบสวยๆตั้งไว้นี่ละ
เดี๋ยวป่ะ เออช่วยๆตั้งมางี้เลยเออ
แจกเลยไหม
แจกเลยก็แจกเลยล่ะ
อยากเลย
เอา
พี่เราตามชื่อพี่นั่นแหละ
เราจะได้ดูรายชื่อ รายชื่อมีใครบ้าง
เก็บไม่แกเก็บไม่แกเลย
เราไปขับกินสวยงามบ่
อะไรเหลือเก็บ อ่ะเดี๋ยวเราจะเรียงตรงนี้เนาะ
อันนี้ตรงนี้นี่
อ่ะเราเรียงตรงนี้อ่ะ
งานเทศบ่ แล้วเจ้าครบหรือเปล่าพี่
รายชื่อ
แล้วมันเกิน
ทาง
มามา
ผู้มีอุปการะคุณท่านกิน
มาเดี๋ยวจะเรียงสวยๆก่อนเรียง
มาเลย
ครบอยู่บ่แอน
สวยๆก่อน อ่ะ
แล้วพี่นี่มันเกิน
เออมันเกินก็บอก
เอา
เกินเหลือดูดีๆนะ
ดูดีๆนะใครใส่สาม
เฮ้ยมันคือตรงนี้
ก็ไม่เห็นมีสาม
ใครใส่ผิดบ้าง
มีหมด
หกนะ
มีหรอก
ครบทุกอันนะ
เหลือเกินไปก็บอกเก็บไว้ก่อน
พี่เก็บไป
เอ ดูนี้โอเคพอดี
อีกก็ไม่รู้เรื่อง
ใครจะใส่ผิดบ้างเอ่ย
ไม่กินมันก็ไม่รู้หรอก
ครับเดี๋ยวผู้มีรายชื่อต่อไปนี้นะครับ
เอาเรียง
ผู้รับแทนด้วยนะนี่เพราะว่า
แม่ เรียงสวยๆแม่เรียงสวย
เรียงสวยๆก็เรียงเลยจ้า
ยาวๆไปเลยเราจะลงพรีเมียร์
ๆ
เอายาไปเลย
นะประกาศรายชื่อแล้วพี่น้อง
เลขที่ออก ทันทันทัน
เลขที่ออก
แทน
แทนแทน
<laughs> แม่อยู่ตรงนั้นแหละแม่ไม่ต้องออกมา
รอแจกใช่ไหม
เออ
หาอยู่ หาคุณวาลี
<laughs>
เราก็พิมพ์ก่อน มาเดี๋ยวก่อน
จากคุณวารี
ใช่ค่ะ จากพี่วารีสนับสนุนผลิตภัณฑ์สมุนไพรของคุณอนุวัฒน์
ออสเตรีย
มาแจก YouTube นะคะเพราะว่า มีส่วนผสมที่เป็นพืชนะคะแล้วก็สามารถ คนทานเจก็ทานสมุนไพรนี้ได้นะคะ
ท่านแรกท่านที่สองไม่อยู่นะครับ
ก็เลย
ลุงช่างกับป้าสุรพันธ์
<laughs>
ท่านต่อไปเลยก็แล้วกันอยู่ไหมล่ะเนี่ย
รายชื่อแรกเลยนะ
เบคำใสบอก
ครับป้าคำใสครับ
อยู่น่าจะอยู่นะ
เรียกหน่อยเรียกหน่อย
เพราะว่าแกน่าจะนอนเพราะว่าเห็น
เรียกหน่อยต้องมาเนาะต้องมารับหน่อยนะครับ
แม่คำใสรับสินค้าด้วยค่ะ
20ชุดใช่ไหมพี่
จะได้ออก ใช่ครับ
รับสินค้าค่ะ
20 ชุดครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็มีโปรด้วยชุดละเท่าไหร่นะ
อะไรใครเนี่ย
ชุดละ900ครับ
โอ้
โอ้
โอ้ชุดละ
ชุดละ
ชุดละ
900
900
900 เลยพี่น้อง
เลยนะ
สี่กระปุกเลยเหรอ
โอ้โห
สี่กระปุก 900
อ้าวนึกว่าสามกระปุก
โอ้
สี่กระปุก900
อ๋อ
อ้าวท่านแรกเลยก็แล้วกันครับ
แม่คำสายมาเลย
เออ
น้องปุ๊
โอ้
จากคุณวาลี
เลขที่ออก
โรเซนนาวเออร์นะครับ
โอ้ย
น้องปุ๊ โอ้ลุงพันธุ์อยู่ไหนเนาะทีนี้
กำลังมาค่ะพี่
เอ้าทำไมไม่มีล่ะ
ไม่มีอะไร
มีเหรอ
โอ้ชัวเอานี่
มาโชว์สายไป
เอาไปด้วยไปดูด้วยไปอ่านนะครับ
ไม่ไอ้พี่เรียนพี่วัดเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างอะไร
อ๋อ
ลุงพันธุ์ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ลองคิดไปลองคิด
ลืมไปคุณย่าอาชิครับ
เอ
คุณย่าชินะฮะโอ
โอ้
อ
ขอบคุ้ณคุณวาลีนะครับ
อ่า
คุณย่าอาชิ
อืม
อ่านเห็นไหมเนี่ยคุณย่าอาชิป้าไทยบ้าน
เฮ้
เออป้าไทยบ้านมาแล้ว
โชคสองชั้น
ย
ป้าดา
เลยนะเนี่ย
โอ้โห
อืม
โชคสองชั้นเลย
ถูกรางวัลด้วย
อืม จ้า
ได้
ไม่อยู่
ของดีๆอีก
ไหม ป้าดาไปไหน ฮะ
ประดานน่าจะอยู่บ้าน
ทำไมคนนั้นหัวฟู
เอ้า
เสือพา
มาเลย
ทำไมหัวฟูมา
โอ้
โอ้ หัวฟูมา
มาคำใช้
โอ
หลังหวยอ้อกเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ตอนนี้หัวฟูมาแล้วพี่น้อง เออ
เขาบอกว่ากินแล้วจะทำให้
ก็ให้เบคำใสมาแล้วค่ะพี่
โอ้แม่คำใส
พี่เขาบอกว่ากินแล้วจะทำให้หน้าเด้งใช่ไหม
ไปถามไทยบ้านนอกกินแล้วเป็นไง
เออ
อันนี้
อืม
ป้าคำใสนะครับ
อืม
อันนี้พ่อฟื้น
โอ
นะครับ อย่าแย่งกันกินเขาบอกว่ากิน
้
ของใครของมัน
โน่นกล้องครับกล้องอยู่โน่นครับ
เออแม่อวยพรอวยพรเลยแม่
อืมอืม
อวยพรไหวเหรอดูลักษณะ
อวยพร ขยับขยับเข้ามาหน่อย
เออหัวฟูนั่นแหละ
อืมอืม
ลุกใหม่
หัวฟู
ก็ถ้ากินแล้วก็เคยอนุวัฒน์ให้กิน
เคยกินแล้ว
เคยกินแล้วเขาเอาให้
ขอบคุณผมไม่ได้บอกว่าดีเปล่า
ก็ขอบคุณนะคะ
คุณวาลี
คุณวาลีโรเซนเหนาเออออสเตรียเวียนานะคะก็ อันนี้จะให้พ่อฟื้นกินอันนี้แม่คำใสกินนะคะ
เออ
อันนี้ของพ่อฟื้นนะ
ก็ขอบใจมากๆนะคะ เหรอ
ครับของพ่อฟื้น
โอ้ไม่แย่งหรอกค่ะคนละข้างนะคะ
มีเลอะด้วย
แยกกันแยกกัน
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้
อยากฟังอยากฟัง
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักนะคะ
สาธุค่ะ
สาธุ
จ้า
ส
ไหวไหม
โอ้โหหัวฟูมาเลยหัวฟูป๊าดเอ๊ะไปทำทรง
าธุ
มารีไม่เห็นใครอยู่เลยทีนี้
ผมร้านไหนคะเนี่ย
มา
ไม่มีคนอยู่เลยทีนี้
มา มาแบบนี้เลย
เออ
โอ้ต้องได้
มาแบบนี้เลยนะ
เออ
ไม่ได้
ฮะ
กลับไปแล้วจ้า
ไม่ได้ไม่ได้
กลับไปแล้ว
ไม่ได้
มันน้อย
เดี๋ยวเขาว่ามัน
มันเหนื่อย
ฮะ
เย็นๆ
มันเหนื่อยใช่ไหม
เออ
เออนอน
เดี๋ยวก็ลงก่อน
รอก่อนเนาะ
ค่ะ
รอก่อน
ป้าล่ะป้าอยู่ไหน
ป้าอยู่นี่ไปเอื้อนมาบอก
เอาไหม ของป้ารับแทนเยอะเลยอ่ะ ปู่ผ่องย่าพาป้าออน ลุงเสือป้าสาเบานุอะไรมันไม่รู้นี่
เออ เออ
รับมาอันเดียวกันเลย
ที่
ปูก้า
ไทยบ้านนอกพิลาวันน้องเสือ
อืม
แอดชิดแอดชัยสาวมนแอดเปี้ยวเบานุปู่ผ่องย่าพาลุงเสือป้าสาป้าออนพี่แหม่ม
อืม
โอ้ตระกูลวิภา
ตระกูลวิภา
เยอะ
ตระกูลวิภานะทุกคน
ให้ป้ารับคนเดียวเนาะป้ารับไปเลยไปแจกเอา
ให้ป้าอันนั้นเลย
อืม
เปรี้ยวป้าก็รับแทนเนาะเปรี้ยวเนาะหรือ
ใช่ให้เปรี้ยวรับไปนั่นแหละ
แม่พีจะรับ
เออไม่ให้
ปู่ของยาพาแบ่งกันกินลุงเสือป้าสาแบ่งกันกินเขาบอกงี้
เออ
ป้าออน
น้องแมม
พี่แหม่ม เบานุ หมดแล้วเหลือใครอีกสิ
ไป
อันนี้
นอก
ไทยบ้านนอก ชีส พี่ตาวัน อันนี้ใครบ้างเหรอ
ตระกูลวิภาค่ะ
ทำไม
ลุงพล
เปรี้ยวนะ ลุงพลป้าแตน เปรี้ยว ปู่ของยะพา ลุงเสือป้าสา
อืม
เบานุ
แม่ม คือมาก่อน
เสือประสาทป้าออน น้าแมม หมดนี้เนาะ
เออ
แล้วเหลือทีนี้เหลือใครอีกอะ แม่ดา
ได้รับไปไหน
ใส่บ้านนอก จิราวัน
เออ
ชิด ชัย มนพอดีเลย พอดีครับใจไม่เจ้าตัวไม่
20 ชุด
คุณวาลีนะคะโนเซน
อยู่
โนเซนนะ
โอ้เป็นนะ
โน
จำชื่อเพื่อนไม่ได้จำได้แต่วาลี เอานามสกุลอะไรยาวจังเลย
อ้าวดูดิ มันบอกว่าร้อนแล้ว